สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทย คุณครูก็จะมาเฉลยแบบทดสอบเมื่อวานนะคะ ที่เราได้ทำไปนะคะใน Google Form ซึ่งเป็นลิงก์นะคะที่คุณครูได้สร้างขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทดลองทำกันดูนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะมีนักเรียนหลายคนเลยนะคะ ได้เข้าไปทำในระบบนะคะ คุณครูได้เช็คแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าไปทำในระบบแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ คนนะคะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ขอขอบคุณไปยังผู้ปกครองนะคะ แล้วก็นักเรียนที่ได้ให้ความร่วมมือนะคะ ในการทำแบบทดสอบนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบทดสอบที่เราทำไปเมื่อวานนะคะ เรามาดูในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนเน้นย้ำได้เลยนะคะคำว่าไม่ถูกต้องนะคะ มีคำว่ากันดาร คนพาล บันดาล สัญญาณนะคะ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะว่าตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้นะคะตอบสัญญาณนะคะ เพราะคำว่าสัญญาณนะคะคำที่จะเขียนถูกต้องนะคะ ก็คือจะต้องเป็นตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นนอนเนนนะคะ ถ้านอนหนูตรงนี้นะคะ ผิดนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองนะคะ ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ ข้อหนึ่ง ยีราฟ สอง อพยพ สาม รูปภาพ สี่ หมอบกราบ ตอบอะไรคะข้อนี้ ข้อนี้ตอบยีราฟนะคะ สาเหตุที่ผิดนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คำที่ผิดนะคะ ยีราฟนะคะ เราจะไม่ใช้พอพานนะคะ แต่เราจะใช้ฟอฟันนะคะ ถ้ายีราฟพอพานผิดนั่นเอง ต่อไปในข้อที่สามนะคะ ถามเหมือนเดิมเลย ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องนะคะ หนึ่ง คณิตศาสตร์ สอง เบ็ดเสร็จ สาม ฤทธิเดช สี่ รสชาติ ข้อนี้ตอบรสชาตินะคะ เพราะรสชาตินะคะ เราจะไม่ใช้ดอเด็กนะคะ แต่เราจะใช้ต่อเต่าสระอินั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่นะคะ คำ คำในข้อใดนะคะ ที่เขียนสะกดคำไม่ถูกต้องนะคะ หนึ่ง เลขหก สอง เมฆหมอก สาม พรรคพวก สี่ นักพากย์ ข้อนี้ตอบพรรคพวกนะคะ สาเหตุที่ผิดนะคะ ก็คือพรรคนะคะ เราจะไม่ใช้กอไก่นะคะ แต่เราจะใช้ คอควายนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า ข้อใดเขียนสะกดคำไม่ถูกต้องนะคะ หนึ่ง กุยช่าย สอง สายสร้อย สาม โปรยปลาย สี่ เหนื่อยหน่าย ข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบสายสร้อยค่ะนักเรียน เพราะสายสร้อยนะคะ คำที่ถูกนะคะสร้อย อ่าถ้าสอยสอยไม่โทสร้อยนะคะคำนี้ผิดคำที่ถูกก็คือนะคะคำนี้สอเสือรอเรือนะคะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่หกดวงแก้วมณีของนางเมขลามีแสงจุดๆๆมากนะคะควรเติมคำในมาตราเกิล มาตราเกิลก็คือคำที่มี วอแหวนใช่ไหมคะคำใดในช่องว่างจึงจะได้ความหมายถูกต้องนะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งค่ะวับแวมวับแวม มีวอแหวนบ้างไหมคะวับแวมไม่มีนะคะสองวอมแวมวอมแวมให้นักเรียนดูที่ตัวสะกดนะคะสาม วูบ วาบ สี่แวววาวข้อนี้ตอบอะไรคะนักเรียน ข้อนี้ตอบแวววาวนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะคุณแม่ใช้เข็มจุดๆน้ำที่ฝังอยู่ในนิ้วของฉันออกควรจะเติมคำในช่องว่างอันไหนจึงจะถูกต้องนะคะหนึ่ง บง สอง แทง สาม ถ่าง สี่ แยงข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะเด็กๆตอบอะไรคะข้อนี้ ข้อนี้ตอบคำว่าบงนะคะ เพราะคำว่าบ่งนะคะหมายถึงใช้ของแหลมๆนะคะแทงที่เนื้อเพื่อสะกิดหนองหรือน้ำที่ฝังอยู่ในเนื้อออกนะคะถ้าคำว่าแทงเนี่ยหมายถึงนำของแหลมเนี่ยทิ่มเข้าไปถ้าคำว่าถางหมายถึงแยกให้อาห่างออกจากกันนะคะถ้าคำว่าแยงหมายถึงแยเข้าไปในช่องหรือรูนั่นเอง ต่อไปข้อที่แปดนะคะคนดีถึงจะตกน้ำไม่ไหลตกในกองกูลไม่สูญชื่อนะคะคำว่ากองกูลคำนี้นะคะมีความหมายตรงกับอะไร หนึ่ง ไฟ สอง ดิน สาม หิน สี่ ทรายข้อนี้ก็ยากนิดนึงนะคะ ก็คือตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะกูลเนี่ยหมายถึงไฟนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะพิธีไหว้ครูเป็นธรรมเนียมไทยอันดีงามซึ่งควรยึดถือปฏิบัติสืบไปคำว่าธรรมเนียมคำนี้นะคะหมายถึงอะไร หนึ่ง ตัวอย่าง สอง แบบแผน สาม ความเชื่อ สี่ ข้อกำหนด ข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบแบบแผนนั่นเองนะคะ เพราะคำว่าธรรมเนียมนะคะหมายถึงประเพณีแบบแผนหรือแบบอย่างนะคะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะคะ มาลีดอกดังสีบานเย็นเห็นหรือไม่ คำว่าบานเย็นคำนี้มีความหมายตรงกับอะไร หนึ่ง ดอกไม้ชนิดหนึ่ง สอง บานในเวลาเย็น สาม สีแดงอมม่วง สี่ ชื่อผู้หญิงนะคะ ให้นักเรียนดูบริบทด้วยนะคะ มาลีคำนี้หมายถึงดอกไม้นะคะ ดอกดังสีบานเย็น แสดงว่าคำนี้หมายถึง สีแดงอมม่วงนั่นเองนะคะ สีบานเย็นก็คือสีที่มีลักษณะสีแดงๆนะคะ อมกับสีม่วงๆนะคะ เพราะสีบานเย็นนะคะ หมายถึงสีแดงอมม่วงนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ครบสิบคำนะคะ สิบข้อ คุณครูได้โจทย์คะแนนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนที่เข้าไปทำในระบบเรียบร้อยนะคะ ขอชื่นชมนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ